สวัสดีครับพบกับรายการออนหลอนนะครับ กับเทปแรกของพวกเรานะครับ มากันที่โรงปูนร้างครับ ANP แถวบ้านใหม่นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เรามาวันนี้ก็ มาเปิดนะครับคือผมจะบอกว่ารายการของพวกเรานี่จะไม่ on air ตามเวลาที่กำหนดนะครับ แต่ผมจะ on air บางบางมานะครับ แต่ที่นี่ก็คือ2 เดือนพวกผมจะออก2เทปนะครับ เราจะมาดูห้องแรกกันเลยนะครับ ผมสันนิษฐานมาตามมาครับ ผมสันนิษฐานว่าห้องนี้น่าจะเป็น ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำที่ ปล่อยไว้รกร้างครับ ก็ มีเศษอะไรเยอะแยะเลยครับ แล้วที่สำคัญนะครับ เราพบ นี่ครับ กระเป๋าแล้วก็ขวดเหล้าครับ ผม ที่ได้ยินมาก็คือ ตรงนี้ครับเป็น ที่ที่มีคน เอาผู้หญิงมา ทำไม่ดีไม่ร้ายนะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ได้ทำการฆาตกรรมที่นี่นะครับ ก็ แล้วส่วนตรงนี้นะครับ ก็ เป็นที่ที่มีคนเสียชีวิตนะครับ ก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรครับ ก็มีคนเห็นนะครับ เข้ามาก็เห็นตรงนี้ครับ ก็นอนอยู่ตรงนี้ ส่วน ต่อที่ต่อไปที่เราจะมาดูก็คือห้องนี้ ห้องนี้ ปล่อยไว้นานนะครับ ก็เป็น ห้องน้ำอีกที่หนึ่งนะครับ จะเข้ามาดู ตากล้องครับ ดูนะครับ มองเห็นไหมครับ อ๋อดูจากสภาพแล้วก็โดนปล่อยทิ้งมานานนะครับ เราจะต่อกันที่ชั้น2ครับ พวกเราได้ทำการ ขอแล้วนะครับ ขอเจ้าที่นะครับ เราจะตามมาดูที่ชั้น2นะครับห้อง ครับ ก็ มาเจอรองเท้านะครับรองเท้า ห้องนี้ มันอาจจะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนที่ ปล่อยไว้นาน ก็เป็นระเบียง เก่าครับ ลองรีวิวดูรอบๆครับ เราจะมาดู ห้อง ห้องนี้ก็มีห้องน้ำอีกแล้วนะครับ ก็โอ้โห ปล่อยรกมานานนะครับ ออกมาเลยครับตากล้องเราเข้ามาดูครับ เก่ามากเลยนะครับดูสังเกตจากฝุ่น ดูครับ เราจะอ๋อแล้วก็เห็นตรงนี้ด้วยครับ เป็น หลอดไฟนะครับที่เขาทิ้งไว้นะครับ เรามาดูตรงนี้ครับ เป็นโถใส่อะไรก็ไม่รู้ครับ เก่ามาก ดูครับ เข้ามาดูตากล้อง ครับจากที่เราสำรวจรอบๆของ โรงปูนนี่ครับก็ไม่พบอะไรผิดปกติมากนะครับก็จะพบก็พวกหลักฐานนะพวกรองเท้าอะไร เก่าๆนะครับกับพวกของใช้ต่างๆที่เขาเก็บไว้ทิ้งไว้ครับก็ อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับที่ Facebook ก็รายการออนหลอนนะครับส่วน YouTube ก็ search เข้าไปคำว่า NRXAUA นะครับก็ สามารถเข้าไปติดตามดูความเคลื่อนไหวของพวกเราได้นะครับ สำหรับตอนนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ